สวัสดีค่ะ สายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์หากเกิดอาการฉุกเฉินให้ท่านมีทางออกอยู่ที่สี่ด้านได้แก่ด้าน 1 2 3 4 นะคะ หากเกิดอาการ เครื่องบินตกนะคะ ให้ทุกคน หยิบออกซิเจนนะคะ ลงมาค่ะ และสูดดมค่ะ และหากเกิดอาการเครื่องบินตกลงในทะเล ให้ทุกคนหยิบชูชีพขึ้นมาค่ะ และเป่าค่ะ เป่าตรงหัวไหล่นะคะ บินแอร์ไลน์นกแต่แต่แอร์ไลน์ช่องประตูทางออกจะอยู่ที่ด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลัง นี่แล้วเวลาท่านผู้ชมที่จะตกเครื่องบินให้ใส่หน้ากากอนามัย
คือสิว่าท่านผู้ชม
ท่านผู้โดยสาร
ผู้โดยสารเอาไหมบ่ได้แล้วเริ่มไหม
ท่านผู้ สายการบินนกแต่แต่แอร์ไลน์สำหรับท่านที่ประตูทางออกมีอยู่สี่ด้าน ได้แก่ด้าน 1 2 3 4 และถ้าเกิด เครื่องบินตกให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ดึงข้างหน้าออกมา สุบเข้าไป แล้วก็
สุบเข้ามาสุบเข้ามี
เราสามารถเป่าชูชีพได้หากเกิดอาการตกน้ำ ตรงนี้นะคะเป่าครั้งเดียว แล้วมันก็จะพองบริสขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการลอยองค์ลงอยู่ที่แม่น้ำค่ะ ได้ไหม
เมื่อเครื่องบินขึ้นเมื่อเครื่องบินจอดก็เบ้าๆล่ะให้ผู้โดยสารนั่ง
เมื่อเครื่องบินกำลังจะขึ้น ให้ผู้โดยสารปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด และรัดเข็มขัด
บอกภาษาอังกฤษน้ำที่ล่ะ
แล้วซีมอะไรกันเซิลอาร์ซีซาร์กิสซีโซเจซีอาร์เซเรซิโอซีทรีอามาดมจูโกฟูซีและเปาซูชีพลอย เรซิโอคาร์ซีอาร์ซีซาร์ซี thank you ได้อยู่ปะ
มาเสิร์ฟอาหารแล้ว
ได้ไหม
เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารไง
ก่อนเสิร์ฟอาหารเขามีหน้าเบาก่อนเด้
เขาจะว่าอย่างวะ
เอา
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรากำลังจะ แจกเบรกนะคะ ผู้โดยสาร น้องก็จะคินเนี่ยแค่กันนะน้องก็จะเดี๋ยวไปฮะ
เขาจะมาอาหารบ้าง
เนี่ยซี่แกมก่อน
บ่ได้กินดอกผู้โดยสารเจ้ากินเบิด
อันนี้ไง เอาอันนี้ถือ
ผู้โดยสารท่านไหนที่เป็น VIP รอรับข้าวที่เป็นกล่องได้เลยนะคะ แต่ผู้โดยสารท่านไหนที่ไม่ได้สั่งไว้ กสิมีอาหารว่างให้แหมพ่อ
เอาเลยเอาเลย
เครื่องของเราตอนนี้อยู่พัทยากำลังนำเครื่องพัทยาสู่
ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่น้ำฟ้า
ทานให้อร่อยนะคะ ขอโทษนะคะนี้ค่ะ
ไม่รับค่ะกลัวอ้วนเหมือนพนักงาน
ทานให้อร่อยค่ะ พนักงานเขาไม่อ้วนนะคะแอร์โฮสเตสเขาคันหุ่นค่ะแม่
เอาทำไมอันนี้อ้วนจังล่ะ
ไม่ค่ะนี่คือผอมจริงๆอ่ะถ้าแอร์โฮสเตสที่อ้วนอ่ะมันจะอ้วนมากเลยแต่อันนี้คือผอมไง
เครื่องบินลง อันนี้เครื่องบินลง
ใช่แม่ต้องเข้าใจนะว่าความผอมอ่ะมันมี ปุ๊บบอยย่าแม่ย่าเครื่องบินอันนี้เขาก็จะปิด
กูเจอแอร์ไลน์
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะคะ เครื่องบินจะขึ้นแล้วค่ะตับ
กูเจอแอร์ไลน์บ่
ตับ ตับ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 ใช่ไหมใช่ไหมแต่ตับเพื่อนจะไม่ยืนกันมาก
กำลังนำเครื่องจากพัทยา
ยินดีต้อนรับ
เจ้าเป็นคนเมาซีแกมเป็นคนเฮ็ดมือ
มาที่แกมา ลิปซิงนะลูก1 2 3สวัสดีค่ะสายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์หากเกิดอาการฉุกเฉินให้ท่านมีทางออกอยู่ที่สี่ด้านได้แก่ด้าน1 2 3 4นะคะ หากเกิดอาการ เครื่องบินตกนะคะให้ทุกคน หยิบ ออกซิเจนนะคะลงมาค่ะและสูดดมค่ะ และหากเกิดอาการเครื่องบินตกลงในทะเลให้ทุกคนหยิบชูชีพขึ้นมาค่ะ และเป่าค่ะเป่าตรงหัวไหล่นะคะ ค่ะและผู้โดยสารที่กำลังจะขึ้นเครื่องนะคะขณะนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้าให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดค่ะโดยใช้เข็มขัดด้านนี้นะคะรัดไปที่ด้านนี้ค่ะ แก๊ป
รถออกแล้วค่ะนั่งลงค่ะ
ลงค่ะ
โอเค
ไม่หรอค่ะ
ได้ไหม
เครื่องบินกำลังจะขึ้นค่ะ
เครื่องบินลงนะคะเครื่องบินลง
ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นลูกตอนเครื่องบินขึ้นหนูกลัวไหม
กลัว
หนูเป็นยังไงขึ้นเครื่องบิน
ดู
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นยังไงลูก หูอื้อไหม
อื้อไหม
ถ้าแกมเจอพนักงานแบบนี้แกมจะ ดีมากเลยนะแม่แกอยากได้มานานแล้วเนี่ย
ใช่เขาจะใส่ผ้าถุงนะแกมเขาจะใส่ผ้าถุงแกมขึ้นของอะไร
ของสมัยสมัยรอยยิ้ม
โอ้สมัยเลยเหรอเขาจะใส่ผ้าถุงอย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็จะเก็บคุมมือคุตเตอร์นี่แหละตรงนี้เลย
เราจะลองเป็นแบบ
ใช่
สายการบินอินเดีย
สายการบินอินเดียเหรอ
Yeah.
บริงบริงรองบริงรอตรงกระยุรอตรงเกรงอมเรงตองทิ้งตรงไกลอะไรก็รอ มาเลยนะ
สายเครื่องบินจีน
มาเลยนั่นจุดไม่กังเอาชาอีวอชาเรียกว่าชัวเชียงของชาชัวเสียงหัวชิงอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
我都我家就不了啊，我是我就打啊，啥了啥？ได้ไหม
แขกแขกแขก
พม่าพม่าพม่า
แขก
โอ้ยแขกกับอินเดียมันก็คือกันแม่
พม่าพม่า
พม่าก็เดียวกัน
เอ่อ
พม่าเลย
เกาหลีเกาหลี
ตอนนั้นเป็นไง
เดี๋ยว
ห้องน้ำเลี้ยวซ้าย ห้องน้ำไปทางซ้ายแล้วเลี้ยว
โอเคเดี๋ยวแกเป็นคนมาตามห้องน้ำห้องน้ำทางไหน
ไม่ต้องลุกลุกลุกไม่ได้รถออก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย ซี่แกไม่เหรอ เขาว่าอะไรอ๋อแกมพี่รู้แล้วเขาบอกว่าห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย ห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้าย บอยบิ๊กถามสองเทือบอเขาจะจักเทือคอยถามกับซี่แกมไม่ต้องเข้าใจ แต่ว่ามันแอบสว่างอยู่นะแม่ นี่
ห้องน้ำทางไหนอ่ะ
ห้องน้ำไปทางนู้นแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่เราเป็นอันนี้ไงแกม เราเป็นแอร์โฮสเตส
วันนี้นะคะกำลังจะพาลูกชายไปส่งนอนกับครูเตอร์นะคะ
มี ข้าวแกงสำรองไหม
ไม่มี
ได้ยินไหม
เราเป็นแอร์โฮสเตส
วันนี้นะคะกำลังจะพาลูกชายไปส่งนอนกับครูเตอร์นะคะ
ไม่ เอา แล้วแม่จะไปไหนแกม
แม่ให้ไม่ไปหรอก
หนูจะนอนจับมือแม่ไว้ใช่ไหม ใช่หนูต้องนอนจับมือแม่ไว้ เพราะว่าถ้าหนูไม่นอนจับมือแม่จะออกไปข้างนอก จริงๆ
หนูจะกินอะไรไปกินเซเว่นเนาะซื้อเซเว่น
ตอนนี้เครื่องบินจ๋าเครื่องบินเวส
เครื่องบินกำลังจะเดินทางต่อแล้วค่ะเมื่อกี้เครื่องบินจอดอยู่ที่ก้อนเมฆ
เครื่องบินเวสเซเว่น
เครื่องบินสิโลกมัน
เครื่องบินจะลง
เครื่องบินกำลังจะลงค่ะ ท่าอากาศ พัทยา
ตอนนี้
กำลังนำเครื่องลงตันต้อมหน่อย
เครื่องบินอุ้ยว่าเขาจะขอบคุณหมดเด้ ขอบคุณสจวด
กัปตันเนี่ย
ขอบคุณกัปตันต้อมน้อย
ต่อต้องเบาสักก่อนเครื่องบินสิลงขณะนี้เรากำลังถึงท่าอากาศยาน
ไม่ต้องวางไหน ขนาดนี้ เรากำลังถึงท่าอากาศยานพัทยา วีโซริกินพัทยา ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารและสิ่งของมีค่าของทุกท่าน
ขณะเครื่องกำลังลง
ขณะเครื่องกำลังลง
โปรดรัดเข็มขัดให้แน่น
โปรดรัดเข็มขัดให้แน่นเพราะเครื่องจะตก
โอ๊ยตายแล้วค่ะนั่น เอาไหม
ขอบคุณกัปตันต้อมน้อยร้อยล้านที่พาทุกคนมุ่งสู่ประเทศจีน
ถึงเป้าหมายถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยวันนี้สายการบินแอร์ไลน์นกแต่แต่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
บอแมน ขอบคุณอันนั้นแล้วก็อันบอกซื้ออันแอร์โฮสเตสก่อน
บอกซื้อแอร์โฮสเตสเนาะ
ว่ามีนกอันหยังเมื่อนี้มีนกหยังแน่ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านนะคะ
นกเอี้ยง
<laughs> นกเอี้ยงโมงนกแต่แต่
นกเอี้ยงโม เป็นตัวใหญ่เนี่ยสัว
<laughs> กอกเอี้ยงโมงเนาะ
เพื่อน
บอกให้เป็นนกแก้วหน่อยเด้อ
แกว่าพูดได้นะเครื่องบินเราเป็นเครื่องบินปอดกะปิ
ปอดครับพี่
ปอดกะปี ปอดทุเรียนไหมลูก
อะ
ปอดทุเรียนไหม
ไม่จ้ะ
เอาไม่ปอดทุเรียนเหรอ
อันนี้สายการบินนกแต่แต่อันนี้สายการบินนกอุ้มลุมอุ้มขลอม
นกอะไรนะ
นกอุ้มลุมอุ้มขลอม
นกอุ้มลุมอุ้มพะลำ ไหนอันท้าวเวสสุวรรณว่ายังไงนะ
นะ
ท้าวเวสสุวรรณว่ายังไง
เอาเวสสุวรรณ วัดจุลามณี
ดอกบัวตูม
ยังมีจากกัน
พี่ดองให้ห้าก่อนแล้วไปถึงที่พักนะคะเจอกันที่ที่พักค่ะ
ก็อยาก คือเป็นตะไก่ พี่เผาเป็นตะไก่เลย